ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์น้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาท่องเที่ยว คนมีลายนะคะ คนมีลายที่แบบว่าสวยงามประกวด ถ้าไม่ใช่ช่างฝีมือหมดสิทธิ์ประกวดนะคะ ตรงนี้ อย่างช่างลีโอที่มาจาก
pattaya ครับ
pattaya นะคะร้านอยู่
pattaya
pattaya นะคะ
สติ๊กแทททูหับซอย6 pattaya
สติ๊กแทททูนะคะ
มีร้านเดียวครับ
อยู่ตรง ใกล้หาดนะ
ซอย6 เลียบชายหาดครับ
เลียบชายหาดเลยนะคะท่านผู้ชม ใครไปใครมาเชิญแวะเลยนะคะ มาสักไม่กี่ปีแล้วนะ
สักมา27 ปีแล้วครับ
โอ้
โอ้
เป็นรุ่นพี่ขายาย
อ้าว เป็นรุ่นพี่อาจารย์น้ำเหรอ
หัวจะนะไม่กี่ปี
สักมา 27 ปีแล้วไปอยู่ประจำร้านน้องครับ
ไม่ธรรมดานะคะ
อยู่ที่ pattaya สติ๊กแทททู พอดีมีงานประกวดครับ งานประกวด
อ๋อ
pattaya ปีแรกจัดคือตัวนี้ครับ
โอ้เสื้อสวยจังอ่ะ
อันนี้นี่คืองานปีแรกของ pattaya
หมดไปยังคะเสื้อเนี่ยนักข่าวสนใจ
<laughs> ตัวนี้น่ารุ่นนี้น่าจะหมดแล้ว ปีแรกที่ผ่านมามีช่างสักจากต่างประเทศมาเยอะมากครับ แต่ปีนี้น่าจะมี อีกเท่าตัว ปีนี้จัดที่ห้างรอเยน พลาซ่า น่าจะเหมือนเดิมใช่ไหม
วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 12 13 กันยาครับ
12 13 กันยา
12 12 13 กันยา เดือนกันยามีเวลาให้ช่างทำงานอีกเยอะเลยเผื่อใครอยากจะทำงานประกวดส่ง
เป็นงานแห้ง
มีเวลาสร้างงานเป็นงานแห้งไปส่ง หรือไปสัก Best of the Day มีรุ่นหลายประเภทให้ส่ง
ค่ะ
ปีนี้หรืออยากจะไปชมงานอย่างเดียวก็ได้ครับ
แยกไหมคะ แยกประเภทไหมคะ
มีแยกประเภทครับ มี best มีสัก
มือใหม่มือโปร
แบบ maximum มีมือโปรมีใหม่
เออ
มีแยก Black and Grey มี Best of Japan ก็มีแยก Japan ต่างหากก็มีเนี่ยถ้าอยากจะประมาณว่ากลัวสัก best แล้วกลัวจะสู้ realistic ไม่ได้
อืม
เราก็จะมีแยกประเภทให้
โอ้ดีมากเลยค่ะเปิดโอกาส
เพราะว่าบางคนใช่ครับเปิดโอกาสให้ช่างที่ว่าไม่ถนัดงานประเภทนั้นๆ แต่ว่าอยากจะลงแข่ง best กลัวสู้ realistic ไม่ได้กลัวสู้งานประเภท
โอ้
portrait ไม่ได้
อืม
เราก็จะมีเปิดอีกรุ่นหนึ่งแยกเป็น best
โอ้
Japan
น่าสนใจ
Best of realistic น่าสนใจ
ไม่
น่าสนใจ
กว่า
ธรรมดานะคะ
ครับ
มากน่าสนใจ
และที่ไม่
มีช่างมากกว่า
ธรรมดาไม่พอประสบการณ์นี่สิ ถือว่านานมากนะคะ
ครับ
เออนานมาก
เอ้ครูน้ำนี่กี่ปีละ
น่าจะ6 ปี7 ปี <laughs> ยังเป็นน้องใหม่ในวงการอยู่เลย
แต่ก็ฝีมือไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ใหม่
ออกข่าวกับหมวยมีแต่คนถามว่าผู้หญิงสักเหรอ
ช่างผู้หญิงสักสวยๆเยอะเลยนะครับ
นี่ ครูน้ำนี่แหละค่ะ
ใจเย็นกว่า
ครูน้ำเป็นผู้หญิงที่สักสวยคนหนึ่งแล้ววันนี้ก็มีผลงานครูน้ำขึ้นเวทีด้วยวันนี้เอาอะไรขึ้นเวทีมั่ง
โอ้สาธุ
วันนี้มาแจกใบงานอย่างเดียวเลยครับไม่ช่างไม่
โอ้
เสียดายจัง
ได้พร้อมเลย
ช่างไม่พร้อมนะคะแต่ก็ยังดีนะคะที่
ครับ
ยังได้บอกงานแล้วเราก็
ครับ
มาเต
อยากเชิญชวนเนาะ
มาเชิญชวนครับ
ะตาว่าเราหาช่างที่มีประสบการณ์ คนที่เขาสักจริงๆเนี่ย ราคานี่เขาไม่เกี่ยงใช่ไหมคะแต่ราคาสูงนะคะราคาสูงนะคะ
ครับ
pattaya ได้รายได้ดีอยู่แล้ว
ใช่
ราคาสูงเท่าที่เคยเห็นพระพวกไปสักมานะคะ
ต่างชาติเยอะ
นี่นะคะร้านของช่างลีโอนะคะอยู่ที่หาด pattaya
ซอย6สติ๊กแทททู
ใครที่ดูข่าวหมวยอยู่ศิลปินดารานักร้องที่อยากไปสักนะคะ
ร้านสติ๊กแทททู
หรือ ว่าคนทั่วไปทักที่ช่องหมวยได้แล้วก็ ฝากเลยค่ะว่าติดต่อได้ตรงไหนมั้ง
ครับสติ๊กแทททูครับ
ค่ะ
อยู่ซอย6เลียบชายหาด pattaya กลางครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ช่างขยัน
มีช่างประจำร้านตลอด
มีช่างประจำร้าน4คนครับถนัดทุกประเภทงาน
อ๋อ
สุดยอดนะคะ
ยอดเลยค่ะ
อันนี้เขาครบวงจรเลย
ใช่
แล้วลูกน้องก็ครบทีมช่างครบทีม
ปีใช่ค่ะแล้วก็ปีก่อนที่จัดงานนี่ประสบความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็มาเยอะมาก
ครับ เยอะเยอะมากแต่ปีนี้ปีหน้าที่จะจัดเนี่ยน่าจะใหญ่กว่าเดิมเยอะ จะมี2ชั้นจัดห้างชั้น1ชั้น2
อ๋อปีที่แล้วชั้น
จาก 2ชั้น ชั้นเดียวใช่ครับ
ล่างชั้นเดียวค่ะ
แต่ปีนี้ช่างน่าจะจากต่างประเทศมาเยอะก็เลย เพิ่มพื้นที่ขึ้นไปอีก
อืม
ทางห้างให้พื้นที่
เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าหมวยว่างตรงกับหมวยไม่มีงานนะคะ จะไปทำข่าวให้
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่หมวย
จะไปทำข่าวแล้วก็จะให้ท่านผู้ชมติดตามด้านสายสัก
ใช่
จะได้รู้ว่าช่างเก่งๆในประเทศไทย
ศิลปะบริเวณล่าง
เยอะมากค่ะ
มีเยอะมากวันนี้มาอลังการมาก คนเยอะมากแต่งานของช่างลีโอ เราคอยดูกัน
ครับ
ว่าจะอลังการแค่ไหน
ใจใหญ่ขนาดไหน
เพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าไม่ธรรมดานะคะรู้สึกว่าต่างชาติเข้าเพียบเลย
ต่างชาติเกินครึ่งครับปีนี้
อืมเวียดนาม
เวียดนามจีน
ไต้หวัน
ครับมี
ค่ะ
นี่เดี๋ยวน้องกำลังจะไปฟิลิปปินส์ไปโปรโมทที่ฟิลิปปินส์ด้วย
อ๋อคือเขามีงานเขามีการแบบนี้ค่ะไปโปรโมทงานเวลาจัดต่างประเทศใช่คอมมิชชั่น
เป็น convention ที่ฟิลิปปินส์
ค่ะ สุดยอดเลยนะคะติดตามข่าวตำรวจได้ท่องเที่ยวและช่องเจ้หมวยเบิกบานไว้ให้ดีค่ะต่อไปนี้เรา ช่างคนไหนที่ว่าเจ๋งๆเราออกข่าวให้หมดค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่หมวยครับผมครับคุณพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ